ทำไมเราเห็นกราฟบนหน้าจอแล้วกดซื้อขายได้รู้ไหมครับต้องทุกคนเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่เราเองเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปธนาคารไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินของประเทศใดมาแต่สิ่งที่เราเห็นเลยเนี่ยคือกราฟที่อยู่บนหน้าจอมือถือของเรานั่นเองนะครับสาเหตุที่เห็นกราฟได้เนี่ยเพราะมีตัวกลางสำคัญที่เป็นประตูบานแรกในการซื้อขายทำกำไรนั่นก็คือ Broker ครับถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับธนาคารเนี่ยเขาคือรายใหญ่นั่นเองเขาจะเห็นการเคลื่อนไหวอัตราการแลกเปลี่ยนของสกุลเงินเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาครับเห็นกราฟขึ้นเห็นกราฟลงสกุลเงินนี้แข็งกว่าสกุลเงินนี้อีกสกุลเงินหนึ่งอ่อนอีกสกุลเงินหนึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปทำการซื้อขายได้ตลอดเวลาครับว่าเราอยากจะซื้อเก็บเอาไว้แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนเอามาแข็งค่าหรือเปล่าอันนั้นคือภาพใหญ่ที่เราเองสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันแต่การที่เราเห็นบนมือถือได้นั้นเนี่ยมันเกิดจากที่การที่เรามีตัวกลางสำคัญนั่นเรียกว่า Broker ครับ Broker คืออะไรนะครับ Broker เนี่ยคือประตูบานแรกในการส่งคำสั่งการซื้อขายของเราที่เห็นบนหน้าจอของกราฟเนี่ยนะครับไปให้กับทาง แอล พี หรือที่เรียกว่า Liquidity Provider ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้สภาพคล่องทางการเงินธนาคารเองก็ด้วยหรือแม้กระทั่งเป็นกองทุนรายใหญ่เองก็ตามนะครับนั่นแหละครับคือ แอล พี หรือเรียกว่ารายใหญ่ที่เขาเองมีเงินตุนสำรองเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเงินบาทไทยหรือว่าเงินประเทศใดๆก็ตามนะครับ Broker จะเป็นตัวกลางให้เราเชื่อมโยงไปหาเขาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราเราเนี่ยนะครับไม่สามารถซื้อขายและทำให้ปริมาณอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนไหวหรือผันผวนได้เลยเพราะเราคือรายย่อยการที่เขาผันผวนได้เนี่ยจะต้องเกิดจากการเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจภายในประเทศครับหรือแม้กระทั่งการส่งออกหรือแม้กระทั่งข่าวเศรษฐกิจใดๆก็ตามที่ทำให้ค่าเงินของเราเนี่ยมันมีการแข็งค่าอ่อนค่านั่นคือรายใหญ่เพราะฉะนั้น Broker จึงเข้ามาแทรกตรงกลางเพื่อเราเนี่ยสามารถทำการเห็นกราฟอยู่บนหน้าจอได้เพราะฉะนั้นทุกกราฟที่เห็นก็เกิดจากกราฟที่ Broker เอามาจาก แอล พี และให้เราเห็นผ่านหน้าจอมือถือได้อีกทีหนึ่งนี่แหละครับคือประโยชน์ของ Broker เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะสามารถเทรดโดยไม่มี Broker ได้ไหมทำไม่ได้ครับเพราะเราคือรายย่อยทุกๆออเดอร์ผ่านมือถือเราต้องผ่าน Broker ถึงจะไปหา แอล พี ได้หรือ Liquidity Provider ได้เสมอครับเพราะฉะนั้น Broker คือไปรษณีย์ แอล พี คือผู้รับปลายทางนั่นเองครับหากสนใจเรียนคลาส OPP นะครับพื้นฐานแน่นเนี่ยเอาให้แน่นขยี้ทุกเม็ดให้รู้ทุกไส้ทุกมุมว่าตลาด Forex นี้มันซื้อขายกันยังไงนะครับเพื่อทำการเทรดเก็งกำไรของตัวเองนะครับก็สามารถทักแชท inbox ช่องทางนี้แล้วพิมพ์คำว่า OPP มาได้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลาสเรียนครับสวัสดีครับ